สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับ อยู่กับเกม gardenlife อีกแล้วอ่ะนิวนี้วันที่ 6 ปะ6ป่ะไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือต้นไม้ฉันโตแล้ว <laughs> โตโคตรไวเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะผม ฮะ ผมปลูกอย่างนี้เหรอทุกคน เอาดีๆเฮ้ยแต่มันก็สวยอยู่นะมันก็เดินแบบแต่มันเกะกะไปหน่อยจริงๆมันเกะกะไปหน่อยอ่ะ ทางเข้าเนี่ยเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยควรจะ จริงๆต้องทำทางเดินไปตรงนี้ด้วยนะนึกออกไหมต้องแบบ ต้นไม้ตรงนี้ต้องขึ้นแซมแบบ ซ้ายขวานึกออกปะนี่ไม่ทางเดินนึกออกไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่คือทางเดินนะทางเดินแล้วแบบนี้คือต้องแบบแหวกอันนี้ก็ต้องแหวกได้นี่เป็นทางเดินที่แบบ แบบนี้ แบบนี้ เข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามาแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นทางเดินนะ ผมว่าตรงนี้มันดูรกๆไปนิดนึงอ่ะแต่นี่คือลงไม่ได้แล้วนะ ต้องเอาต้นไม้ที่มันแบบ อย่างโซนนี้แล้วทำเป็นโซนนี้ไปเลยแล้วกันนะโซนแบบดอก ดอกอันเนี้ย ดอกอะไรไม่รู้ อ่ะ เป็นโซนนี้เลย โซนนี้คือจะเห็นเป็นต้นไม้ยาวเป็นพืช สุดมาถึงตรงนี้ เหลือ2อันแล้วโอเคสุดพอดี พอแล้วก็เดี๋ยวนี้ดอกไฮเดรนเยียกองค่อนข้างใหญ่ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียควรจะอยู่บริเวณแถวๆนี้ครับอันนี้ต้องคืออนาคตจะเป็นสปริงเกอร์ต่ออย่างนี้เนอะเราควรจะเดินได้ด้วยฮะ ไฮเดรนเยีย กองมันใหญ่อยู่เด้อ ประมาณนี้ละกัน อุ้ยมันนี่เป้าวะ มันล้ำทางเดินปะ มันก็เดินซิกแซก <laughs> ซิกแซกเหรอจริงเหรอก็ได้ก็ได้ก็ได้ เอ้า โอ้ตกใจหยุดทำไมล่ะนู้น มีอีกปะ มีดอก อันนี้อีกฮะดอกเรียกอะไรวะ ทานตะวันอีก16อันเชียวเหรอเนี่ย ทานตะวันเราทำเป็นโซน เป็นโซนทุ่งตรงนี้เลยไหมทุ่งตรงโซนเนี้ย เนี่ยปิดไปเลยแต่ว่าจริงๆก็ คือสปริงเกอร์ยังไม่ได้ต่อไม่รู้ใช้ได้เมื่อไหร่ครับก็เดี๋ยว ผมทำแหวกทางเดินทานตะวันไว้ก่อนละกันนะ ทำแหวกทางเดินไว้ก่อนละกันโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหมักปุ๋ยก่อนครับหมักปุ๋ยตรงนี้ อุ้ยปุ๋ยหมักได้เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวหูแล้ว วันนี้คือแบบ ปุ๋ยหมัก ใช้หมดก่อนแล้วกันครับสักครู่ฮะเคลียร์สล็อตก่อนอุ้ย ต้นไม้ขึ้นเร็วมากเลยทุกคนนี่ คือด้วยความที่ฝนตกมันเร่งปฏิกิริยาเรียกว่าเป็นแบบ ลูกโซ่ ฟังดูไม่ค่อยดีหรอ ปฏิกิริยาลูกโซ่ นะครับขออนุญาตเทนี่ฮะบรันดีไทยสักครู่ครับ ขึ้นไวมากไหมแค่โดนแบบบรันดีไทยผมเท่านั้นฮะเรียกว่าต้นไม้งอกเงยเลยฮะหมด เหลือ sunflower ครับ sunflower เดี๋ยวเราจะปลูกบริเวณ นี่แล้วกันเข้ามาตรงนี้เลยอย่างเงี้ยทางเดินฟืดฟืดฟืดทำไมก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นี่เป็นทางเดินแหวกตรงนี้ เข้าไปข้างใน Sunflower ผมเห็นช่องไฟเยอะไปเปล่าวะ ไม่เยอะหรอก แล้วก็เดี๋ยวเรา move อันนี้ด้วยฮะmove ยังไงดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้คือ sunflower แบบ ยับยับเข้ามาตรงนี้คือแบบ เอาแค่นี้ไหม ผมขอเลื่อนได้ปะ ขอเลื่อนได้ไหม <laughs> เลื่อนยังไงอะหนูปลูกน้ำแม่งเลยไม่ได้อะไม่ได้ ผมสามารถแท็บได้ปะแท็บก็ไม่ได้ กดที ก็ไม่ได้ กดอะไรได้บ้างไม่ได้เลยกดอะไรไม่ได้เลย มันเป็นบั๊กอย่างหนึ่งของเกมนะอยากให้เขาแก้จังเลยอ่ะทุกคนมันแบบ คืออยากเลิกปลูกอย่างเงี้ยทำไงวะ ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ถอนทิ้งก่อนแล้วกัน ออกลูก โอเคฮะ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมว่าเดี๋ยวน่าจะเริ่มเห็นแบบอุ้ยที่อะไรวะ <laughs> มันดูไม่ค่อยน่ามันดูไม่ค่อยดีเลยว่ะต้นอะไรวะเนี่ย ขออนุญาตเอา ฝักบัวเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับใช้ให้หมดเลยเนี่ยจริง แล้วก็เดี๋ยวเอาที่ผมหมักไว้เนี่ยอยู่ไว้นี่ ใส่นี่ไป ปุ๋ยมาให้หมดเลยปุ๋ยมา มีแบบเต็มพิกัดปุ๋ยอะเต็มพิกัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพอรดปุ๊บงอกเลยด้วยงอกเราต้องนะพอรดปุ๊บ เลขปฏิกิริยา จากเดิมไม่งอกก็งอกอะ เดิมเริ่มงอก เฮ้ยอันนี้ขึ้นนี่แล้วเหรอไวจัง เดี๋ยวขออนุญาตใช้นี่ครับ ผมเอาดอกไม้ออกแล้วมา ใช้เป็นใน ชากังลาวนี่แหละชาชักเนี่ยโดนชาชักหน่อย พลังแห่งชาชัก ทานตะวันนี่โดนชาชักไปก็จะเริ่มโตแล้วเหมือนกันนี่โดนชาชักโดนชาชักหน่อย เดินโรย <laughs> เดินโรยทั่วๆเลยเหลือมันเยอะของมันเยอะเปหน่อย เปหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต move อันนี้ก่อนฮะ ต้นทานตะวันyellow sunflower ไว้ตรงนี่แล้วกันครับ สวยเลย เข้ามาเสร็จปุ๊บเห็น sunflower จริง sunflower ก็สามารถ จะขยับมานิดนึงนะ อีกสักหน่อยไหม สัก พอดีเลย เฮ้ยดูดิ เวลามันงอกมันน่ารักมากเลยนะทุกคนจริงๆเวลาที่มันเริ่มงอกขึ้นมามันน่ารักมากเลยนะนี่พูดแบบไม่อวยเลยดูถ้าอยากดูการเติบโตมันมากเลยอะผมอยากดูแบบ ถ่ายรูปคือพีอะ ดูดิ อยากเห็นแบบ การเติบโตของน้องอะ ที่แบบค่อยๆขึ้นมามีปะ มีปะ มีให้ดูไหม เอา ผู้บอกฉันจับกล้องเงียบกิ๊บเนี่ย ขึ้นหน่อยดีขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยโอ้โหมึง <laughs> นิ่งเลยอะ ขึ้นยังอะ มีต้นไหนบางที่มันแบบกำลังขึ้นแล้วแบบกำลังสวยอะมีไหมเดินหาไม่มีเลย นี่มันขึ้นเสร็จแล้วนี่กอนี่กำลังขึ้นถ้ากอจะขึ้นต้องขึ้นกอแรกกอนี้ก็ขึ้นก่อนครับ เรียกว่าเข้ามาถึงแปลงก็น่าจะสวยนะกด ESC ออกก่อน วันนี้ภารกิจอะไรป่ะกด R เพื่ออะไรอะ ไม่มี request เลยวันเนี้ย ขอ request หน่อยดิอยากทำอ่ะอยากทำอ่ะ สั่งอะไรก็ได้สั่งหน่อยดีสั่งหน่อย no empty อีกแล้วสั่งหน่อย เหงาว่ะ แล้วฝนก็ตกทุกวันไม่ได้รดน้ำต้นไม้ <laughs> ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยเนี่ยโอ้ เหงาว่ะ เหงา เหงาหงอย refill ก่อน ชอบตรงแบบมีการเติมอย่างนี้ด้วยนะชอบตรงนี้แหละ ดูสมจริงนี่ใกล้ได้แล้วครับเรียกว่าหมักหมมกำลังใกล้ได้แมลงวันขึ้นแล้วฮะ วันนี้ก็น่าจะหมดวันอีกแล้วฮะกับแปลงผักของผมครับเรียกว่าก็ เติบโตมาหนึ่งนิดหนึ่งฮะมีต้นไม้ตรงนี้งอกขึ้นมาเป็นดอกอะไรนะ สักอย่างดอกน้อยอ่ะดอกน้อย เวลาเดินเข้ามาก็จริงๆ แอบวางผิดหน่อยนะคือพุ่มใหญ่มันดูแบบนี่เนาะพอเข้ามาถึงมันดูกระจ้องตรงเนี้ยฮะ ดูกระจ้องเฮ้ยกำลังมาน้องกำลังมาดิอุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะนี่กำลังโตบุ๊บผมว่าพรุ่งนี้สวยเลย พรุ่งนี้มาสวยเลยเชื่อป่ะ พรุ่งนี้สวยจัดเลย โอ้แบบ นั่นอะไรอ่ะ เอ้ยโหนี่คือแสงอะไรทุกคน เมล็ดเหรอ เฮ้ยนี่เมล็ด เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องซื้อเมล็ดตลอดนะเนี่ยแต่ว่านี่มันเป็น demo มันให้ซื้อฟรีนะครับผมว่าถ้าเกิดของจริงก็น่าจะต้อง มีการแบบ สักอย่างอ่ะแหละ ไม่รู้พูดอะไร ครับ หินไว้นี่ ถึงในนี้ก่อนกองนี้ก่อน ถ้าก็ถึงในแง่จริงก็คงแบบทำเป็นทางเดินหินสวยๆได้เลยนึกออกปะทางเดินแบบหินแล้วแบบ มีลำธารนึกออกไหมมันคงแบบสวยมากกว่านี้ทุกคนนึกออกไหม อันนี้ก็ข้ามไปฝั่งนู้นใช่ป่ะมีโอ้สาลงศาลาสวยจริงในหัวนี่คือสวยนะ ไม่รู้สวยป่ะแต่ <laughs> ในหัวไม่สวยไปแล้วโอเคเดี๋ยวก็ไปก่อนบอกลาน้องๆกับ น้องปุ๋ยสักนิดนึง <laughs> อยากเทหมดจังเลยหมดเลยฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นดอกไม้ที่สวยงามแล้วครับยังไงฝากคนติดตามกับน้องชายนี่กับ gardenlife ด้วยฮะผมก็ คือ demo มันจะหมดเมื่อไหร่หรือหมดแค่นี้เหรอทุกคนไม่ภารกิจผมทำแล้วเหรอจริงเหรอจริงเหรอไม่รู้ว่ะกลับบ้านเถอะปะ วันนี้เจอน้องแล้วเจอน้องชายนี่แล้ว นางก็สวยอยู่นะโอเคทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub เป็นผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยผมไลค์ก็ลงคลิปมาอย่างสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ